เรื่องธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธะเปิดเผยจึงจะรุ่งเรือง ภิกษุทั้งหลาย สิ่งสามอย่างนี้ ปิดบังไว้ จึงเจริญ เปิดเผยไม่เจริญ สามอย่างนั้นคือ หนึ่ง มาตุคาม ปิดบังไว้ จึงจะงดงาม เปิดเผยไม่งดงาม สอง มนต์ของพราหมณ์ ปิดบังไว้ จะรุ่งเรือง เปิดเผยไม่รุ่งเรือง สาม มิจฉาทิฏฐิ ปิดบังไว้ จึงเจริญ เปิดเผยไม่เจริญ ภิกษุทั้งหลาย สิ่งสามอย่างเหล่านี้แล ปิดบังไว้ จึงเจริญ เปิดเผยไม่เจริญ ภิกษุทั้งหลาย สิ่งสามอย่างนี้ เปิดเผย จึงรุ่งเรือง ปิดบังไว้ไม่รุ่งเรือง สามอย่างนั้นคือ หนึ่ง ดวงจันทร์เปิดเผย จึงรุ่งเรือง ปิดบังไม่รุ่งเรือง สอง ดวงอาทิตย์ เปิดเผยจึงรุ่งเรือง ปิดบังไม่รุ่งเรือง สาม ธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศไว้แล้ว เปิดเผยจึงรุ่งเรือง ปิดบังไว้ไม่รุ่งเรือง ภิกษุทั้งหลาย สิ่งสามอย่างเหล่านี้แล เปิดเผยจึงรุ่งเรือง ปิดบังไม่รุ่งเรือง